สภาพ น้ำครับ บ้านโนนสลา อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ หมู่บ้านแหนาโหดครับ ท่วมหมดเลยครับ
บุญละโอ้จะแห้งบ่แห้งแล้วครับ พร้อมสิไปได้หรือโก้
บ่ไปแล้ว
ไปมาได้บ่น้อมือเลี้ยงน่ะ
ก็ก็ออกรอบรอบเมืองหมดนะ